สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
นายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะประธานกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐพร้อมคณะเข้าร่วมประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผบ.ตร.นายรังสิมันต์เปิดเผยว่าวันนี้มีหลายประเด็นที่นำมาแลกเปลี่ยนกับผบ.ตร.และคณะทำงาน มีทั้งเรื่องส่วยรถบรรทุก แนวคิดของรัฐบาลเกี่ยวกับกรณีการนำตำรวจจีนเข้ามาดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวจีนในประเทศไทย และการช่วยเหลือคนไทยที่ติดอยู่ในเมืองเหลากาย เมืองย่างกุ้ง ประเทศเมียนมา การเข้าหารือวันนี้ไม่อยากให้มองว่าเป็นการกดดันเจ้าหน้าที่ แต่เป็นลักษณะของการบูรณาการการทำงานร่วมกัน เพื่อหาประโยชน์ของประเทศชาติเป็นที่ตั้ง โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการช่วยเหลือคนไทยที่ติดอยู่ในเมืองย่างกุ้ง ซึ่งจะมีการประสานกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงกลาโหม และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อเร่งรัดช่วยเหลือคนไทยกลับประเทศให้ปลอดภัย ส่วนการนำตำรวจจีนเข้ามาในประเทศไทย เรื่องดังกล่าวมีผลกระทบในหลายมิติ ทั้งข้อดีข้อเสีย โดยในประเทศอิตาลีที่เคยใช้วิธีดังกล่าว ได้มีการยกเลิกวิธีดังกล่าวไปแล้ว ดังนั้นต้องมีการพูดคุยถึงรายละเอียด หากไทยทำวิธีนี้จะคุ้มค่าหรือไม่ ส่วนเรื่องส่วยสติ๊กเกอร์รถบรรทุก นายรังสิมันต์ระบุว่าปัญหานี้สังคมไทยทราบมาโดยตลอด และรับรู้ว่ามีมานานแล้ว ดังนั้นในรายละเอียดทั้งหมด ทางกมธ.ความมั่นคง จะสอบถามแนวทางการแก้ปัญหาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
ผมก่อนนะโอเค วันนี้เรา ก็คุยกันค่อนข้างดีมากนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ ผมคิดว่าเป็นการเริ่มต้นนะครับที่ดีสำหรับกรรมาธิการของเราที่จะ ต้องเรียกว่าขอความช่วยเหลือนะครับ จากทางตรในอีกหลายๆเรื่อง ซึ่งจริงๆเนี่ยเราเองก็ได้เห็นภาพรวมนะครับของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของทางตร แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ มันก็มีประเด็นคำถามจำนวนมากนะครับ ที่ทางกรรมาธิการเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีทั้งคำถามและคำเสนอแนะนะครับ อย่างอันนึงที่ผมคิดว่าทางพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ คงจะสนใจอย่างแน่นอน ก็คือเรื่องตำรวจจีนนะครับ ว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับ จะมีการเปิดให้ตำรวจจีนเนี่ยนะครับ มาเรียกว่ามาลาดตระเวนนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจ ให้กับทางนักท่องเที่ยวจีนหรือไม่เนี่ยเท่าที่ผมฟังตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าชัดเจนแล้วก็สอดคล้องกับความเห็นส่วนตัวของผมเองด้วยนะครับ ว่า ภาพนั้นคงจะไม่เกิดขึ้นนะครับ วันนี้เราค่อนข้างได้รับการยืนยันอย่างชัดเจนว่า ทุกฝ่ายนะครับคงไม่ได้เห็นด้วยกับการที่จะปล่อยให้ตำรวจจีนนะครับเข้ามาลาดตระเวนในประเทศไทย เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มต้นแบบนั้นนะครับต่อไปเราก็คงจะมีตำรวจชาติอื่นนะฮะ สหรัฐอเมริกาอินเดียนะครับก็ขึ้นอยู่กับตามนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวประเทศไทยซึ่งถ้าทำแบบนั้นเนี่ยสงสัย ตำรวจคงจะไม่มีงานนะครับเราเองคงต้องช่วยกันนะครับทำให้ตำรวจของเรานะครับมีความเข้มแข็งมากขึ้นสร้างความปลอดภัยนะครับให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศไทยนะครับซึ่งอันนี้แหละครับคือสิ่งที่สอดคล้องกับภารกิจของเรานะครับเพราะพวกเราเองนะครับในกรรมาธิการเมื่อเราเข้าใจถึงอุปสรรคปัญหานะครับซึ่งท่านสุธรรมนะครับก็ได้ถามเหมือนกันนะครับว่าทางตร.ปัจจุบันมีความอึดอัดใจอะไรบ้างเนี่ยนะครับที่จะทำให้เราสามารถ ช่วยนะครับในฐานะที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยเราเองก็ได้รับข้อมูลแล้วก็เข้าใจนะครับในหน้างานที่สำคัญนะครับของตำรวจมากขึ้นเพื่อที่ว่าไม่ว่าจะเป็น เวลาที่เรามีการพิจารณางบประมาณนะครับทางตร.ของงบไปอย่างไรเนี่ยเราก็จะมีข้อมูลแล้วนะครับว่าโครงการไหนนะครับที่ควรจะคงไว้นะครับโครงการไหนที่จะตัดออกแต่หวังว่า คงจะไม่ค่อยมีโครงการไหนต้องตัดออกเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางตร.นอกจากในเรื่องของ ตำรวจจีนนะครับมันก็จะมีประเด็นนะครับที่ผมติดตามนะครับอย่างในเรื่องของคดีอุปกิจนะครับสวอุปกิจเนี่ยนะครับว่าตกลงจะถึงไหนแล้วเนี่ยนะครับเราก็ได้รับการชี้แจงนะครับว่าทางปส3เนี่ยนะครับซึ่งเป็นส่วนที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยก็จะมีการประสานงานนะครับไปทั้งปปงไปทั้งปปสเพื่อจะมีการในเรื่องของยึดทรัพย์ต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมได้รับมานะครับซึ่งเบื้องต้นก็อาจจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมที่จะส่งมาเป็นหนังสือต่อไป อีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญนะครับไม่แพ้กันก็คือในเรื่องของคนไทยที่ติดอยู่ที่ ล้าวกายนะครับที่เมืองล้าวกายซึ่งตอนนี้เนี่ยท่านสุธรรมก็ เป็นภาระนะครับที่ช่วยนะครับในเรื่องของการประสานงานกับกระทรวงต่างประเทศนะครับอันนี้เราก็ตามอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวคงจะต้องมีการประสานทั้งทางตร.นะครับเบื้องต้นผมก็ นำเรียนต่อทางท่านผบ.ตร.ว่าวันพฤหัสนี้เราจะมีการพิจารณาในเรื่องนี้นะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็อาจจะส่งนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยโดยตรงเพื่อที่จะมีการพูดคุยต่อไป หลักการเรื่องนี้นะครับไม่ใช่ว่าเราจะมาตรวจสอบหรือจับผิดกัน แต่หลักการก็คือว่าวันนี้ต้องช่วยเหลือคนไทยให้ได้นะครับซึ่งสถานการณ์ในประเทศเมียนมาเนี่ยวันนี้ค่อนข้าง น่าหนักใจนะครับน่าหนักใจนะครับซึ่งก็มีแนวทางจากทางท่านผบ.ตร.ว่าเราอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้อง ร่วมมือนะครับกับประเทศอื่นที่อาจจะไม่ใช่แค่เมียนมานะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือคนไทยต่อไปอันนี้ก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับเป็นทิศทางที่ดีแล้วก็ผมเชื่อว่าคงจะมีพี่น้องที่ติดอยู่ตรงนั้นดูอยู่นะครับผมก็อยากให้ทุกคน มั่นใจนะครับว่าทางเราเองไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วเราก็พยายามทำทุกวิถีทางที่จะเป็นไปได้นะครับบูรณาการกันทุกฝ่ายนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องนะครับที่ติดอยู่ที่ทางฝั่งเมียนมานะครับให้สามารถกลับมาสู่มาตุภูมิได้อย่างปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นนะครับมีเรื่องยาเสพติดนะครับจริงๆก็จะมีท่านรอมฎอนนะครับท่านซูกาโน่นะครับที่สอบถามเรื่องนี้เราก็ได้รับข้อมูลนะครับว่า ทางยาเสพติดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญนะครับที่ทางตร.เนี่ยนะครับก็ให้ความสำคัญอย่างแน่นอนก็ยอมรับว่าไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายนะส่วนหนึ่งก็อาจจะเจอกับปัญหาในเรื่องของข้อจำกัดในเรื่องของกำลังพลในเรื่องของทรัพยากรนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวคงต้องมาดูในรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งมีของท่านชุติพงศ์นะครับที่สอบถามนะครับในเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับที่มีการหลุดออกไปนะครับอันนี้เดี๋ยวคงจะต้องมีการตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับรวมไปถึงข้อมูลประวัติอาชญากรรมนะครับที่มันมีการหลุดออกไปเช่นอาจจะเป็นของสสของพรรคก้าวไกลเองนะครับที่มีการหลุดออกไปเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไร เราอาจจะไม่สามารถสรุปในทุกเรื่องนะครับภายในวันนี้ได้ทั้งหมดนะครับแต่ผมคิดว่าข้อ เสนอแนะนะครับของท่านที่ปรึกษาท่านพลโทพงศกรนะครับในเรื่องของภัยคุกคามในอนาคตนะครับหรือแม้กระทั่งการใช้เทคโนโลยีนะครับในการจัดการกับบรรดาเจ้าพ่อนะครับหรืออาชญากร สำคัญที่บางทีอาจจะไปหลบอยู่ในพื้นที่ป่าที่อาจจะเข้าถึงได้ยากเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นข้อแนะนำที่มีประโยชน์นะครับวันนี้เราได้อะไรเยอะนะครับเราได้อะไรเยอะมากนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือว่าการทำงานต่อไปในอนาคตนะครับก็คงจะเห็นประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับเพื่อที่จะทำให้ ปัญหาของพี่น้องประชาชนที่มีอยู่เนี่ยถูกแก้ไขโดยเร็วที่สุดนะครับ
เรื่องส่วยท่าน
เอามีเรื่องส่วยด้วย
สสได้ถามท่านผบ
มีท่านปิยรัตน์นะครับได้มีการถามนะครับก็ได้รับคำชี้แจงนะฮะ ในเรื่องส่วยเนี่ยเราก็ได้รับคำชี้แจงนะครับว่าหนึ่งไอ้เรื่องน้ำหนักเกินเนี่ยเป็นไปตามข่าว นะฮะเป็นไปตามข่าว แล้วก็ในเรื่องของการตั้งกรรมการสอบก็คงจะต้องรอข้อมูลรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าเบื้องต้น ท่านผบ.อยากจะชี้แจงในประเด็นนี้ด้วยตัวเองไหมฮะ
นะก็คือที่ท่านประธานกรรมาธิการ ซึ่งวันนั้นมีน้องนักข่าวก็ถามจริงกระบวนการเนี่ยในเรื่องของการดำเนินคดีเนี่ยเราแบ่งอยู่แล้วนะครับนครบาลก็ว่ากันไปในเรื่องของพรบจราจรซึ่งเรื่องพรบจราจรเนี่ยท่าน ผู้ช่วยท่านรองสุรเชษฐ์เนี่ยดูแลอยู่ แต่ในเรื่องของการมีส่วนร่วมของเจ้าหน้าที่รัฐไหมที่ไปมีผลประโยชน์นะครับกับสติกเกอร์ตัวนี้ที่ในส่วนของตลเนี่ยเราให้จเรนะครับท่าน ท่านไกรบุญ ได้สั่งการไปที่ท่านหัวหน้าเจเลก็คือท่านธนพลศรีโสภานะครับท่านกำลังดูแลถ้า เข้าใจว่าในบ่ายวันนี้หรือพรุ่งนี้ท่านก็จะรายงานเรื่องนี้กลับมาให้พี่นะครับว่าแต่เบื้องต้นเนี่ยทางกทมเนี่ยยังไม่พบแต่ของเราเนี่ยจะลงไปให้ลึกกว่านั้นเพราะเราจะดูเส้นทางการเงินด้วยถ้ามีพี่ก็บอกแล้วว่าถ้ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือมีเจ้าหน้าที่ของรัฐมีส่วนร่วมก็ว่ากันตามพยานหลักฐานครับอาชญากรรมทิ้งร่องรอยเสมอ งั้นก็ต้องไปแล้วแต่เรามองที่ว่ามาตรการยังไงซึ่งท่านนายกเนี่ยได้เรียก หน่วยเรียกประชุมย่อยไปก่อนที่ท่านเดินทางไปสหรัฐอเมริกาแล้วหน่วยที่รับผิดชอบตำรวจเนี่ยมันเป็นขั้นตอนสุดท้ายการชั่งน้ำหนักในเขตกรุงเทพมหานครกำหนดน้ำหนักไว้กทมจะต้องเป็นคนดูแลในส่วนของทางหลวงก็กรมการขนส่งกับกรมทางหลวงเป็นคนดูแลเรื่องช่างตำรวจมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายคือการจับงั้นท่านให้บูรณาการการทำงานทั้งทุกหน่วย ให้ประสานการปฏิบัติเพื่อให้เห็นเป็นรูปธรรมท่านสั่งไปเมื่อวานนะครับหน่วยที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็ประชุมกันที่สุวรรณภูมิกับท่านนายกเรียบร้อยเดี๋ยวคงได้เห็นเป็นรูปธรรมขึ้นชัดเจนนะครับพี่ถึงถามว่าถ้าน้องมีข้อมูลในเรื่องพวกนี้มาแล้วบอกว่าสติ๊กเกอร์ส่วยเวลาถามว่าสติ๊กเกอร์ส่วยหมายถึงว่าสติ๊กเกอร์นี้ติดแล้วมันต้องมีส่วยอะไรคือการยืนยันว่าสติ๊กเกอร์นี้มีส่วยถูกไหมต้องรอให้พวกพี่เนี่ย ตรวจสอบก่อนตั้งสอบสวนก่อนครับมีพยานหลักฐานชัดเจนวันนั้นถึงว่ากันตามกระบวนการของกฎหมายแต่ไม่ใช่มาถึงปุ๊บมาสติ๊กเกอร์ส่วย เฮ้ยนี่มันคืออะไรพี่ อยากให้ชี้ให้เห็นว่าอย่ามองว่าสติ๊กเกอร์นี้จะต้องมีผลประโยชน์เสมอไปใช่ไหม
แสดงว่าถ้าไม่ใช่ส่วยในส่วนของพระโขนงเนี่ย
ถ้า ก็ต้องรับในเรื่องของคดีจราจร
เรื่องของ น้ำหนักเกิน
ก็ต้องรับไปฮะคนขับบรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ยผู้ประกอบการก็โดนยึดรถอยู่แล้วมันพรบจราจรมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
การที่น้ำหนักเกินเนี่ยมีเจ้าหน้าที่เข้าไปรู้เห็นในส่วนตรงจุดนี้ด้วยไหมท่าน
ใช่ก็พี่บอกรอเขารายงานพี่ก่อนเพราะมันต้องชั่งน้ำหนัก รถใช่ไหมการคำนวณน้ำหนักออกมามันมีทางวิชาการอยู่แล้วนะครับมันจะมาในสำนวนการสอบสวนของเขาออกมา แต่เรื่องผลประโยชน์มันต้องแยกหน่อยน้องต้องแยกคดีก่อนใช่ไหมคดีจราจรก็ว่ากันไปแบกน้ำหนักมาคดีที่มันจะเกี่ยวกับว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐมีผลประโยชน์ไหมก็แยกคดีกันอย่าเอามารวมกัน นะครับ
มันมีข้อมูลจากจุฬาลงกรณ์นะคะบอกว่ารถบรรทุกคันที่ก่อเหตุที่พระโขนงเนี่ยมีน้ำหนักเกินเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมอยู่ที่ 64 ตันด้วยกันนะคะไม่ว่าทางท่านจะสั่งการให้ลูกน้องเอาประวัติเก่าๆเนี้ยค่ะมา
อันนั้นต้องอยู่ในการสอบสวนอยู่แล้วเขาต้องไปไล่อยู่แล้วครับพอเช็คทะเบียนรถมาปั๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาหมดนะครับพวกนี้มันจะมี Big Data ของรถตัวนี้อยู่รถทุกคันรถบรรทุกทุกคัน มี GPS อยู่ทุกคันแหละครับเขาเช็คกันได้หมดอันนี้ก็ต้องมาอยู่ประกอบในสำนวนอยู่แล้ว
ถ้าพบว่าของบริษัทนี้มีน้ำหนักเกินมาตลอดหลายครั้งเนี่ยค่ะการดำเนินการมันจะเป็นขั้นตอนยังไงต่อ
มันก็เป็นเรื่องของการเรื่องพรบจราจรอยู่แล้วก็ไล่แต่ละกรรมแต่ละวาระกันไปอยู่แล้วนะครับ
สรุปการพบวันนี้ก่อน
ใช่ครับเอาเรื่องนี้ก่อนนะอันนั้นเดี๋ยวคืบหน้ายังไงแล้วเดี๋ยวเราว่ากัน
ผมว่า เชิญเลยครับเชิญผบ ผบสรุปการพบวันนี้รู้สึกยังไงครับ
นะครับ คือพี่ก็บอกตำรวจแล้ว วันนี้ท่านมาผมกับท่านประธานกรรมาธิการเนี่ย โดยส่วนตัวเราคุยกันทุกเรื่องอยู่แล้วเรื่องของ ถ้าได้คุยกันแล้วเราจะรู้เลยว่าสิ่งที่ท่านมาวันนี้มันไม่ได้การจับผิดเลยนะครับ ท่านโรมเนี่ยท่านรู้ปัญหาของตำรวจหลายหลายเรื่องที่ตำรวจอยู่ในข้อจำกัดนะครับกำลังพลเรารับนโยบายเรื่องยาเสพติดมาท่านก็มองดูซิว่าจะมีอันไหนที่กรรมาธิการสามารถสนับสนุนหรือเป็นกระบอกเสียงในการหาอุปกรณ์ที่จะใช้ในการตรวจจับหรือแม้แต่สกัดกั้นยาเสพติดนะครับมันเพราะมันลงไปถึง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ทางเหนือกับอีสานตอนนี้เข้ามาเครื่องมืออะไรที่เราขาดแคลนที่ทางกรรมาธิการจะมีส่วนในเรื่องของการสนับสนุนได้นะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งที่ท่านมาด้วยในเรื่องของสวัสดิการต่างๆความ ในเรื่องของท่องเที่ยว นะครับ เป็นนโยบายหลักของรัฐบาล มอบให้ตำรวจท่องเที่ยวตำรวจท่องเที่ยวดูแลทั้งประเทศมีอยู่ 1,900 กว่าคนครับ คนนึกว่าตำรวจเรามีเยอะนะครับก็เอาเราต้องใช้ตำรวจท้องที่เนี่ยเข้าไปช่วยในขณะที่ตำรวจท้องที่บางโรงพักเนี่ยอัตราบรรจุ200อัตราเต็ม200มีบรรจุจริงๆแค่120ยังไม่ตักหัดไป ตำรวจ1คน ดูแลพี่น้องประชาชน 8,000 คน คือเราอยู่บนความขาดแคลนจริงๆซึ่งท่านรู้ท่านมาเห็นและท่านรู้เรื่องนี้มาก่อนจะทำยังไงที่จะให้เราเนี่ยจัดสรรกำลังพลเพิ่มขึ้นได้ไหมเบี้ยเลี้ยงสวัสดิการของตำรวจเป็นยังไงนะเราอยู่บนความขาดแคลนที่ชี้ให้ท่านเห็นบอกว่าทุกคนคาดหวังกับตำรวจเยอะมากตำรวจทำงานนะทิป200อยากให้ทำงาน 20,000 ในที่ผมบอกนะครับแต่อันนี้เราไม่ได้ท่านก็เห็นในความขาดแคลนของกำลังพลก็จะได้คุยในส่วนนี้ได้เรื่องปัญหายาเสพติดใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นปัญหาหลักเราก็ต้องสกัดกั้นจากทางด้านเหนือเพื่อไม่ให้ลงไปเครื่องไม้เครื่องมือการแก้ไขปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นเรื่องของความมั่นคงเราคุยในเชิงลึกเลยแก้ปัญหาที่ต้นเหตุก็เราจะทำยังไงเดี๋ยวเราไปประชุมย่อยแล้วก็รายงานให้ท่านทราบซึ่งพี่ก็ลงไปใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เองแล้วเราก็เห็นปัญหาตรงกันทุกอย่างเอาปัญหามาแก้ไม่ได้มาจับผิดเลยซึ่งถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีซึ่งท่านก็จะเป็นกระบอกเสียงในเรื่องของนิติบัญญัติการออกกฎหมายการทำอะไรต่างๆอย่างนี้เมื่อเราเป็นเนื้อเดียวกันได้พี่ว่าที่สุดแล้วผลสัมฤทธิ์สุดท้ายจะตกกับพี่น้องประชาชนนั่นคือจุดมุ่งหมายเดียวกันครับ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ